สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ดีมาขึ้นบักไฟเด้อมื้อนี้เด้อ ขึ้นบักไฟ ขึ้นบักไฟก่อน มาเด้อ มาเอาบักไฟเด้อ ขึ้นขั้นไดเด้นี่ มาเก็บบักไฟนำกัน พี่น้องเอฟซี แม่ใหญ่ดี Channel มาเก็บบักไฟเด้อ มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ มาเด้อ ไผอยากขายบ่แพงดอก 20 บาทขึ้นไป มึงเนี่ย ซ้ำได้ 20 บาท ฮะ มาเด้อ มาเด้อ เอฟซีผู้ใดอยาก ห่วย มีขั้นไดอยู่เนาะ ต้นนั่นมันเอาบ่ได้ดอก มันสูง ข่อยเอาต้นนี่แหละ เออ มะไฟค่ะ มะไฟ หุ่นมึงเนี่ย ดกซ้ำสะ กะต่าละ 20 บาท เพิ่นว่า กระมองน้อยนี่แหม กระมองเก็บเห็ดนี่ 20 บาท เอาเพียงปากมันออก 20 บาทเห็บข่อยหันขึ้นเอาเนาะ จัก ให้คนกินก็สิบ่ดีหรอ พอ มึงแน่พุ่น มาเด้อ มากินบักไฟเด้อ มาขึ้นบักไฟพุ่น มึงแน่ บักไฟ ทั้งเทิงพุ่น พุ่นไหม บักไฟ พุ่นอ่ะ พุ่น บักไฟ โอ้ย ทางเทิงแห่งดก อันนี้ ดกซ้ำสะ ทางเทิงพุ่น ดก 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 บักไฟดก ดก เทิงหัวแม่ใหญ่ดีก็ดก พุ่นมึงนี่ ดกซ้ำสะ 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 เต็มกะต่าแล้ว โอ้ย หล่นพี่น้องเอ้ย เก็บเอาก่อน เสียดาย เบิ่งคันไดขึ้นก็ได้พุ่น พุ่นน่ะ ไฟไหม ดกซ้ำสะ กะต่าละ 20 ว่าซั่น ขึ้นเอา ต้นมันขึ้นหัน 30 ต้นนี้ก็ เบิ่งสิพามาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้หวานบ่ต้นนี้ พุ้นน่ะ เบิ่งนี่ บักไฟเด้อ บักไฟ มาซื้อบักไฟเด้อ พุ่น นี่ โอเคเนาะ ลงมาแล้ว ขึ้นบักไฟ โอ้ย แม่ใหญ่ดีขึ้นบั้งไฟ โอเคเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ